เมื่อสักครู่นี้นะครับเกิดความท้าทายของครสอนมากนะครับ คือต้องการโบกรถมาจากจุดสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ถึงที่หมายรถไฟฟ้าอุบลราชธานี โคตรอายแล้วก็เขินแล้วก็ไม่กล้านะครับ เป็นอะไรที่ผมแม่งแบบว่าที่สุดแล้วของชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสองหนุ่มคู่นี้เขาช่วยอาเจียนไว้จนมาถึงสถานีรถไฟฟ้าอุบลราชธานีได้ยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยฮะ
ตอนนี้เราก็มาถึงใจกลางเมืองนะครับ เราเนี่ยได้แหกปากได้ป่ะนี่แหกปากได้ป่ะ ได้ครับ ก็ตอนนี้น้องโอมกับน้องเป๊กนะครับเขาก็อาสาพาผู้ตกยากนะครับ มาถึง <laughs> ตอนนี้ก็เพราะว่าสาเห็นผมว่ามัน3 กิโลเนาะตอนแรกที่คุณเห็นอ่ะคุณรู้สึกยังไงถามจริงตอนแรกคุณเห็นอ่ะ รู้สึกยังไง แม่งใช่ป่าวะอะไรเงี้ย คุณว่าใช่ป่ะอ่ะคุณคิดว่ามันเป็นอะไร
แล้วคนต่างชาติครับ
ต่างชาติ คนต่างชาติ เออ คุณว่ามันแบบ ต่างชาติอ่ะแล้วทำไมคุณถึงตัดสินใจมาช่วยอ่ะ
ตอนมัน
บ๊ายบาย อุ้ยเหี้ยโอ้ยอะไรวะเอาเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวา
ใช่ครับ
อ๋อ อีกไกลปะ
ไม่ครับเจ๊ก็
ไกลโอเค บ๊ายบายหน่อยเร็ว
ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าถ้าไม่ได้น้องสองคนนี้ที่ช่วยไว้เนี่ยผมคงเดินทางมาไม่ถึงแน่นอน แล้วก็ผมเองก็ไม่ได้เก็บภาพเลยนะครับบรรยากาศตอนที่ผมโบกรถแล้วก็โคตรอายและอายโคตรนะครับยังไงก็ตามทีก็ยังเชื่อมั่นในความรู้สึกของคนอุบลนะครับว่ามีน้ำใจแล้วก็ให้การบริการอย่างดีมากเลยนะครับแล้วก็ไม่เก้อก็เขินนะฮะในการช่วยเหลือนะครับแต่ว่าก็เข้าไปตอกบัตรสักนิดนึงนะครับแต่ผมลืม บันทึกภาพไว้มาจนถึงตรงนี้ก็ เดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับครสสัญจรนะครับนี่รถไฟฟ้านะครับผมไม่ชอบเรียกว่ารถไฟฟ้าสักวันหนึ่งนะครับเราคงได้มีโอกาสกลับมาเจอน้องสองคนนี้อีกหรือแม้แต่น้ำใจของชาวอุบลนะครับที่มากไปด้วยความรู้สึกและก็รอยยิ้มนะครับมีบ้างนะครับที่งงๆกงๆนะครับว่าเอ๊ะไอ้นี่มันมาทำอะไร หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยเหลือและแบ่งปันในอนาคตถัดไปนะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับน้องสองคนกู้ภัยอุบลครับ
มีอะไรจะฝากกับ ชาวโลกบ้างครับที่จะบอกผมครับ พี่โอมพี่เป๊ก
ใช้ชีวิตต่อไปครับ
อะไรนะ
ใช้ชีวิตเป็นคนดีครับ ไม่มีอะไรจะพูดครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่โอ้ยสุดยอดน้องรัก